ทีนี้ปีแรกเรายังได้น้อยอยู่มันปริมาณไม่พอกับคนที่มาซื้อ
ต้องการ
ที่ขายไป ลูกโตๆก็450
อ๋อ
แล้วก็400แล้วก็350 300มองลูก
อ๋อ
<chuckles> เพราะมันไม่พอกับยอดจอง แล้วคนเขามาจองมาขอตัดที่สวนเลยก็มี
อ๋อ ครับ
แต่มาตัดที่สวนเนี่ยหนักหน่อยเอา450
อ๋อ
<laughs> เขาบอกเอาหนังยางผูกก้น
อา ถูก
ค่ะ
เฮ้ยนั่นมันทุเรียนแตก
อา
ใช่เขาบอกมันต้องเป็นอย่างนั้นอ้าวถ้าสมมติเป็นมูซานคิงไทยอ่ะคนจีนต้องติดใจแน่เพราะเราตัด
อืม
ไม่ใช่ทุเรียนหล่นเละอย่างนั้น
เราตัด
ทุเรียนตัดสุกมาอาทิตย์สุก3 วันสุกมันโคตรอร่อย
อา
บริษัท
ของเจ๊สมใจตัดไป2รอบนะหลังจากที่ลงยูทูบไปนะ
จ้ะ จ้ะ
อ๋อ2 รอบนี่ยังไงครับเขา
รอบ รอบแรกเราได้เท่าไหร่คะรอบสองได้เท่าไหร่
<chuckles>
จำไม่ได้
จำไม่ได้
เอ๊ะสองสอง
จำน้ำหนัก
ลูก
เอาลูกก็ได้ค่ะเอาลูก
อ๋อรอบแรก100ก็2 ลูกรอบที่สอง40กว่าลูก รอบสามเนี่ยอยู่ประมาณ90
อ๋อ 90
ก็รวม
อืม
แต่รอบสามในบริษัทเขาขอ
อา GKP ขอ
GKP ขอ ก็ให้เขาก็ให้400
อืม
อ๋อ แล้ว2รอบแรกเนี่ยราคาเท่าไรครับ
พี่ขายไป ลูกโตๆก็450
อ๋อ
แล้วก็400แล้วก็350 300
อ๋อ
อืม
มองลูก <chuckles>
ค่ะ
เพราะมันไม่พอกับยอดจอง
อืม
แล้วคนเขามาจองมาขอตัดที่สวนเลยก็มี
อ๋อ ครับ
แต่มาตัดที่สวนเนี่ยหนักหน่อยเอา450
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> ส่งไปเรามันปีแรกเรายังไม่ค่อยมั่นใจ
อา ครับ
แต่ของไม่ดีเราก็เคลมอ่ะ
อ๋อ
แต่เรา มันปีแรกตัดปีแรกเราเพิ่งรู้จักเขาปีแรกเนี่ยนะเพิ่งมีลูกเราก็ไม่กลัวเนื้อเป็นห่วงว่าเนื้อไม่สวยอะไรเงี้ยแต่เขาไปแล้วก็ส่งมาให้ดูก็สวยอ่ะ
อ๋อ สวยนะ
ค่ะถ้าไม่สวยเราตัดติดอ่อนไปเงี้ย
อ๋อ
ผิดลูกเงี้ยเราเคลมให้เขา
อืม
แล้วน้ำหนักเป็นยังไงครับน้ำหนักลูก
น้ำหนักก็ดีนะ
ดีนะ
มี3 โลกว่ากับ4 โลก็มี4 โลก็มี
อ๋อ450นี่สักกิโล
450 นี่2
ที่ว่าเนี่ย
โลครึ่งขึ้นไปพี่ขายรวดเลย450 400
450 2โลครึ่งขึ้นนี่นะ อ๋อ
ลูกนึงก็เกือบพันนะ
<laughs>
อ่า
ม
อ๋อั
นบางทีมันดูเล็กหน่อยก็ลดลงมาให้เขาเหลือ400
อืม
เขาแล้วแต่เราถามเราใช่ไหม
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อแล้วแต่เรา
ว่า ดวงเท่าไหร่ เราก็มองลูกเอาลูกโตหน่อยแล้วก็ขาย450
โอ้นี่เรากำหนดราคาได้เลยนะเนี่ย
<laughs>
<laughs> ถ้า
ก็รอราคาเอง
ถ้า ถ้าเป็นอย่างอื่นก็คือต้องให้พ่อค้าแม่ค้าเขาตีราคาให้
ใช่ ของมันยังน้อยอยู่หรือเปล่า <chuckles>
นะ
<laughs> ก็ถือว่าเป็นเจ้าแรกๆที่เราตัดได้อะนะ
อืม
อืม
อืมแล้วเจ๊สมใจชิมเนื้อยังครับชิมยัง
มันมี คือออกมาแล้วแย่งกันน่ะ เจ๊ไม่เคยได้ชิมของสมบูรณ์แบบเลย
อ่า เอาอีกแล้ว <laughs>
เหมือนลุงมนตรีเลย
เขาแย่งกันหมดเลยอ่ะเจ๊
อ๋อ
ได้ชิมแต่ไอ้ลูกที่มันหล่นโดยปัญหา
อ๋อมันมี
หล่นโดยไม่สมบูรณ์แล้วหล่นเนี้ย
มันไม่สมบูรณ์แล้วหล่นแล้ว
คั่วไม่สมบูรณ์บางมา2 ลูกกินเอง มันยังไม่รู้
เอ๊ะ
รสชาติที่สมบูรณ์แบบ
ไอ้ดีๆนี่เราเก็บไว้ขายหรือเปล่า
อ๋อ
ก็เก็บไว้อ่ะ ชุดที่2อะเก็บไว้หมดเลยกะไม่ขาย
<laughs> เก็บไว้หมดอ๋อ
พอคนมาไปขอชิม ก็ขอซื้อไปหมด หยิบไปหมด
อื
ซุกไว้ก็ยังต้องออกมาให้
ม อืม
เขามาแล้วอ่ะใช่ป่ะเขามาสวนแล้ว
ค่ะ
อืม
เขาก็อยากได้อยากลองชิม คือเขาจะไปตัดสินใจปลูกอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
ซุกไว้2 ลูกจะกินเองก็ต้องเอาออกมาให้เขาอีกเขามาจากกรุงเทพ
อ๋อ ครับ
มีไต้หวันมาด้วย
อ๋อ
ก็เลยต้องงัดออกมา2 ลูกไป เอาอดไปก่อนเดี๋ยวรอรุ่น3
อ๋อ ในรอรุ่นสามนะ
ตอนนั้นไต้หวันมา น่าจะเป็นไต้หวันหรืออินโดอะไร มาเนี่ย มาที่เนี่ย
อ๋อ ครับ อืมนี่ก็เหลือนี่อันนี้ถือว่านี่เหลือเยอะสุดแล้วเนี่ยต้นเนี้ย <chuckles>
ค่ะ
<laughs>
อ๋อ
ต้อง ไม่รู้จะซุกยังไงแล้วด้วยนะถึงจะได้กินเองเนี่ย <laughs>
อันนี้กี่วันจะตัดได้ครับเนี่ยชุดนี้
คิดว่าน่าจะเป็น20ขึ้นไปอ่ะ
20นะ
ค่ะ
คือไม่ถ้าดู YouTube นี่ไม่ต้องมาแล้วนะเพราะ GKP เขาเอาหมดแล้ว
เอาหมด
หรือมาได้
มาได้ <laughs> มาได้เกิน
<laughs> น่ารัก
GKP มาได้แบ่งได้
<laughs>
GKP เขาไม่แบบกำหนดอะไร
อ๋อ
เราขายได้ราคาก็ให้ขาย
แต่ล็อตนี้เขาขอไว้400แต่ถ้ามาจะมา450
จ้ะ
500ก็มาได้เลย
มาได้เลย
<laughs>
<laughs> ชอบชอบ <laughs>
อ๋อ คือที่เขาว่าเขารับซื้อเนี่ย แต่เขาไม่ได้ผูกมัดว่าเราต้องขายกับเขา
ใช่เขาไม่ได้ผูกมัด แต่คือทุกคนน่ะ
อืม
กลัวว่าจะไม่มีที่ขาย
อ่า
ไม่รู้จักมูซานคิง คนไม่รู้จักกิน ไม่รู้จะขายให้ใคร
ไม่รู้จะขายให้ใคร
GKP เขาก็เลยแบบ ประกันไว้ว่าเขารับซื้อกลับเนี้ยแต่เขาก็ไม่ได้ผูกมัดสัญญาอะไรว่าต้องขายให้เขาคนเดียว
เขารับซื้อกลับ อืม
คือเราสามารถขายให้ใครได้แพง ขายไปเลย
อ่าอ่า
เขาไม่ว่า แต่ไม่มีใครที่ขายเอาขายให้เขาก็ซื้อ
อ่า มันก็แข่งขันนะเราก็ได้มีตัวเลือก
ถือว่าเป็นข้อดีของเราเนาะ
ใช่
อันไหนดีเราก็เลือกให้ละให้รายนั้น
แต่คิดว่าตลาดคงน่า คือคิดว่าน่าจะดีนะ
อืมอืมอืม
เพราะมีคน มาคุยกับพี่ แล้วก็มาเดินดู แล้วก็หาที่
อ่า
อืม
ที่จะแพ็ค
อ่าฮะ
มูซานคิง ส่งออก
อ๋อ ครับ
อื
แถวเนี้ย มาหาแถวนี้เลย
ม
อืม
มาหาที่ตราดนี่เลย ให้เจ๊อะ
อืมอืม
รวบรวมมูซานคิงให้เขา
โอ
เอาละเอาละ
้นี่
นี่เจ๊
เอาละ
อยากปลูกอีกเล
นี่
<laughs>
อ
ยอ่ะ
อ๋อ
า
ไม่รวบรวมแล้วปลูกเองดีกว่า
ถ้าจะ
ปลูกเองรวบรวมเอง
ถ้ามีทุนเจ๊ปลูกเองเนี่ยปลูกอีก
อ๋อ
ถ้ามีทุนนะปลูกอีกปลูกมูซานคิงอ่ะอย่างอื่นไม่ปลูก
ถ้ามีทุนนะ อ๋อ
เขาบอกเอาหนังยางผูกก้น
อาปลูก
ค่ะ
เฮ้ยนั่นมันทุเรียนแตก
อา
ใช่เขาบอกมันต้องเป็นอย่างนั้นอ้าวถ้าสมมติเป็นมูซานคิงไทยอ่ะคนจีนต้องติดใจแน่เพราะเราตัด
อืม
ไม่ใช่ทุเรียนหล่นเละอย่างนั้น
เราตัด อาๆๆ
ทุเรียนตัดสุกมาอาทิตย์สุก3
อืม
วันสุกมันโคตรอร่อย
อาใช่ครับ
ทีนี้เขาติดใจอ่ะต่อไปอ่ะเมืองไทยอ่ะ
อืม
มีแต่มูซานคิงนั่นแหละ คนปลูกอ่ะจริงๆนะ
<chuckles> อ๋อ อา
เจ๊อาจจะตายไปแล้วก็ได้10 ปีข้างหน้าเป็นมูซานคิงทั้งหมดประเทศก็ได้
มูซังคิง <chuckles>
เจอต้อง
เจ๊ยังอยู่ 10 ปีเอง <laughs>
จะรีบไปไหน <chuckles>
นะเพราะว่าเขาต้องติดใจ
ครับ
กินมูซานคิงไทยยังติดใจ
อืม
อืม
ใช่
ไม่ใช่เอายางหนังยางรัด
อืม
ไม่ใช่ยางตูด
ตูดไป
เราทำดีกว่า ทำละเอียดกว่าตั้งเยอะมันน่าจะแพงกว่าด้วย
ใช่ ใช่
น่าจะแพง
ซ้ำนะเจ๊บอกอืม
น่ะคิดว่าน่าจะแพงกว่า
อา
เพราะคนที่เขามาจากญี่ปุ่นเขามาเล่า
ครับ
ให้ฟังว่าเขากินทุเรียนมูซานคิงของมาเลเขากินแบบนี้
อืม
เจ๊ดูโอ้โห
อืม
ถ้ากินขนาดนั้นน่ะโดนมูซานคิงไทยไปอ่ะ
คือเราก็อาจจะไปทุเรียนของเราเนี่ยมูซานคิงไทยไปเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน
ใช่
ของจีน
ใช่
เพราะเขาเจอของที่อร่อยกว่า
ใช่มูซานคิงไทยทำไมมันอย่างนี้อย่างเงี้ย
ใช่ไหม อ
อื
นะก็เคยกิน
า
ม
แต่แบบเอาหนังยางรัดตูดทุเรียนไว้เนี่ยคนเนี้ยที่เขาจะมาทำโรงแพ็คที่เนี่ย เขาบอกว่าจะส่งสด
อ๋อ
อื
เพราะว่าไอ้
อา
ม
ที่รัดตูดไว้เนี่ยไปถึงจีนอ่ะคือเขาฟิตไป
อาใช่ๆแช่
เขาไม่เคยได้กินสด
แช่แข็ง
แต่คนเนี้ยที่จะมาทำเนี่ยที่ว่าจะมาแพ็คตรงเนี้ยเขาจะทำสด
อืม ก็ทำสวนเหมือน
อืม
เหมือนว่าเรา
ทุเรียนไทยเนี่ยแหละนะ
ใช่พอเราตัดไปเนี่ยอีก3
อา
วัน 5 วันสุกเนี่ย
ถูก
ตัดเสร็จเขาขึ้นเครื่องเลย
อ๋อ
อืม
เขาจะมาจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่เขามาตั้งใจมาอย่างนั้น แล้วเขาก็เริ่มทำโรงแพ็คแล้วเนี่ย
อืม อาลองแพ็ก
เรายิ่งมั่นใจอยากปลูกอีก
อืม
<chuckles>
อยากปลูกอีกสัก200-300 ต้น
อ๋อ
แต่ทีนี้ที่เจ๊มันเป็นยังเป็นยางอยู่ปีนี้ไม่ทัน
มีที่ไหมครับ
อ๋อ
ต้องค่อนยางก่อน
อ๋อ ต้องโค่นก่อน
โดนแน่
โดนแน่
ยางกี่ไร่ครับ
มียางอยู่11 ไร่อ่ะ
อ๋อก็
ค่อยๆทำไป
พอได้ พอได้อยู่ ก็ถือว่าเรื่องตลาดไม่มีปัญหา
คือ
บางคนกังวล
พอเขาได้ขายแล้วรู้สึกสบายใจขึ้น
ไง อา
พอดูแล้วมันน่าจะดีอ่ะ
คือ คือบางคนต้องรอให้มีที่ขายก่อนถึงจะปลูก
ใช่
อา
แต่ทีนี้เจ๊คิดว่าทุเรียน ถ้ารสชาติดี
อา
แก่จัด ตัดแบบ สุกธรรมชาติมันอร่อยทุกอย่างไงเจ๊ก็เลยมั่นใจว่าต้องขายได้
อืม อืม
แล้วมาขายแล้วมีคนนู้นมาหาคนนี้มาหา
อา
มี ต่างอินโดหรืออะไรไม่รู้มาจากพูดไทยไม่เป็นอ่ะ
เออ อยู่ที่ไหนไม่รู้มากัน
ใช่มาต้องมีล่าม
คือไม่ต้องกลัวว่าไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยมีตลาดแล้วถึงจะปลูกคือเราปลูกมีของเดี๋ยวตลาดมันจะมาหาเรา
มาหาโมซังคิง ใช่ ใช่ใช่เจ๊คิดว่าอย่างนั้นเนี่ยตอนแรกเขา
อืม ครับ
เป็นทุเรียนมันต้องขายได้ยิ่งอร่อยด้วยยิ่งต้องขายได้
อาทุเรียนนะ
ใครว่าไม่มีที่ขายไม่สน
<chuckles>
คือถ้าอร่อยทุเรียนดีมีคุณภาพเขา
ถูกแล้วค่ะเนี่ย
ใช่
อยู่ที่ไหนเขาก็มาหาเรา
ใช่
นะ
เหมือนมูซานคิงมันบังคับด้วยไง บังคับว่าต้องตัดแก่ถึงจะอร่อยเนี่ย
อ๋อ
มันเลยกลายเป็นว่ามูซานคิงเนี่ย ต้องอร่อยตลอดเลยเพราะมันไม่มีใครกล้าตัดทุเรียนมูซานคิงอ่อนนะ
อ๋อ
ไอ้หมอนไอ้ชะนีคือ
ยังอ่อน
70-80 ตัดจน
ยังได้ยังได้
มันไม่มี นี่กฎเกณฑ์ธรรมชาติมันตั้งมาเสร็จแล้วนะ
อ๋อกี่วันครับกี่วัน
น่าจะเป็น100มั้งเพราะ
มูซันคิงเนี่ยนะ
90ไม่กล้าตัด
อ๋อ
แต่ คนที่ตัดหมอนนะเขาเดินดูเขาบอกแก่แล้วได้แล้วแต่เจ๊ไม่มั่นใจก็ไว้อีก10 วันเนี่ย
เพราะว่าคนตัดหมอนปกติเขาตัดไม่แก่
อืม
ใช่เขาบอกได้แล้วเนี่ยหมอนน่ะเขาตัดแค่กี่เปอร์เซ็นต์นะไม่ได้ 100แต่เราต้องการตัด 100%
อืม อา อ๋อ
100 วันก็100 วันไปเลยเนี่ย
คือชุดที่ขายไปเนี่ยไม่ใช่ไปตลาดส่งออกหรอกก็แค่ในประเทศ
ไม่ได้ไป ในประเทศอย่างเดียว
ก็ไม่พอแล้ว
แล้วเจ๊ตัดมากะว่า3 วัน 5 วันสุกเนี่ย อาทิตย์สุกเนี่ยโอเคแน่
อ๋อ โอ้โฮน่าจะ9 90% ครึ่งขึ้น
ใช่เพราะหมอนที่ก็ตัดมาเรา ตั้ง20 วันที่ยังไม่สุก
อื
<laughs> เราก็ไม่กล้าไว้อย่างนั้นไง
ม อ๋อโอเคปีนี้ก็หมดแล้วนะเดี๋ยวปีหน้ามาใหม่
ปีหน้าต้องเอาให้เยอะหน่อย
ปีหน้าก็ใหญ่กว่าเดิม
<chuckles> อ๋อ
แต่คือจุดเด่นของเจ๊สมใจคือลูกสวยค่ะ
ลูกสวยใช่ๆผมไปดูมา
ใช่ แล้วเจ๊เริ่มต้นช้า
ลูกสวย
ปุ๋ยอะเจ๊เริ่มต้นช้าเจ๊ไม่ได้เริ่มต้นแต่ต้นปีเจ๊มาเริ่มต้นช่วง
อ๋อ
ทำดอก ปุ๋ยเนี่ย
อ๋อ
ถ้าจะเริ่มต้นสวยกว่านี้
แต่คนเขาก็มาถามเจ๊สมใจเยอะใช่ไหมครับเรื่องของการใส่ปุ๋ยดูแล
ใช่ใช่
อา
เจ๊ใส่ยังไงบ้างคะบอกสูตรได้ไหม
ได้
อา
ต้องมาหลังไมค์
หลังไมค์อ๋อ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ต้องมาหลัง
<laughs> อ๋อ
โอ้ยขอโทษ
ไมค์
อ๋อหน้าไมค์ไม่ได้เหรอ
อื
เจ๊ใส่ปุ๋ยทั้งใบเน้นใบอย่างเดียว
ม
<laughs> อ๋อ
โคนเดือนละครั้งเอง
ทางดินนี่เดือนละครั้ง
เดือนครั้งเดียว
แต่ถ้าใบอะ
ใบเจ๊ใส่ทุก15 วัน
อ๋อฉีด
10 ถึง 15 วัน
ฉีดอืม
ใช่
ครับ ก็
10มั่ง15มั่ง
อ๋อ
แล้วแต่คนฉีดว่างเนี่ยบางทีก็ยืดไปถึง15ฝนมั่งอะไรมั่ง
อืม
แล้วอย่างจริงๆนี่ปุ๋ยทางใบทุเรียนนี่จำเป็นไหมคะแบบคือมันต้องฉีดใช่ไหมคะเจ๊สมใจ
ใช่ใช่
อ๋อเป็นปกติเลยถ้าใครทำก็ต้องทำแบบนี้
บางคนเขาก็ไม่อาจจะไม่ใช้ก็ได้มั้ง
ไม่ใช่ อา
แต่เจ๊ชอบใส่ปุ๋ยทั้งใบมันได้กินทันทีไง
อ๋อมันไว
ปุ๋ยโคนมันเป็นอาทิตย์ไปจะกินเลย
อ๋อ
คิดว่านะ แล้วมันสะดวก เจ๊คิงแบกปุ๋ยไม่ไหว
เพราะทางดินมันก็ต้องลำเลียงไปที่ใบ
ใช่
แล้วก็กลับมาแต่ทางใบนี่คือเราให้ที่ใบเลย
กิน
ฟลุ
ใบเลย
ได้เลย
บลงมาเลยกินได้เลย แต่มันปุ๋ยมันแพงกว่าไหม
แต่เจ๊ใช้มันแล้วคิดว่ามันถูกกว่าปุ๋ยกระสอบเม็ดๆนั่น
อ๋อ
ปุ๋ยเคมี
อ๋อ